สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม Zone4 เหมือนเดิม วันนี้ก็จะมารีวิวลงซับครับ หลายคนคงสงสัยว่าลงซับคืออะไรครับพวกเล่นใหม่ๆจะไม่รู้ โอเคครับ หายสงสัยไปเลย นี่ครับ นี่ปาร์ตี้ครับ เราต้องเข้าไป แล้วก็ปาร์ตี้ครับ สร้างปาร์ตี้ ตั้งว่าครับ ขี้เกียจพิมพ์ปั๊บปั๊บ แล้วก็ถ้าเล่นกันหลายคนก็แบ่งให้พี่ครับ แบ่งก็แบ่งแล้วแต่คนสร้างไปถ้าเล่นหลายคน สร้างปาร์ตี้ไปครับ เนี่ย แล้วก็วิธี ถ้าเพื่อนจะ อยากพิวด้วยก็คิงเงี้ย ชวนเข้าปาร์ตี้ เอาสัตว์มีปาร์ตี้แล้ว ชวนเข้าปาร์ตี้เนี่ยส่ง option นี้ให้ อันนี้เอาครับ จ่าเทพ เขาก็ได้เข้าร่วมปาร์ตี้แล้วครับ เราก็ลงเลย นั่นไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ ผมแค่รีวิวให้ดู ถือเป็นบุญของเขาครับให้ลงฟรี จริงเขาจ้างทีละ30K ทีละ30,000อะไรประมาณนั้นครับ นี่ก็รีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลย พาเขาลงไปกันครับ โอเค ครับนี่เพื่อนของเรา ก็ภารกิจลงซับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ฆ่าไปเรื่อยๆครับ ไม่เล็งกูเลยครับไปเล็งเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อน เพื่อนที่ไม่สนิทในประมาณนั้น พาเด็กเพียวครับประมาณนั้น โอเคครับ เรียบตัวร้ายปากออกไป นี่การทีมครับ โอเค ต้องมีอารมณ์มาทีมครับ นี่คือจุดไคลแม็กซ์ หนุกนานมากเลยครับ ปับ รอบคาบ ลงซับนี่ก็คือสายที่ลงดีที่สุดคือซูโม่ครับ เราเป็นทับกิโลเราก็ทนนะครับแต่ทับกิโลก็ ถือว่า ED อยู่นะครับ กว้างครับกว้าง แต่ไม่ดีมากครับ
ส่งของ ยังไม่ได้ส่ง
ครับ
ส่ง3 ทุ่ม ก็มีไอ้รองเท้านาลีของคุณตุ๊กที่เหลือ
เอาครับนี่
ไม่รู้
อารมณ์เนาะ
แต่รถเราไม่ได้ดูอะไรวันนั้นหนูไม่เข้าอ่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวต่อเลย มาเยี่ยจริงๆเยี่ยแล้ว เป็นไฟแล้ว เอาครับ มีการทีมครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ สนุกมาก โอเคครับ ป้าครับแกนี่รายการครับ โอ้ยครับง่องเหรอ มาทีมดิสัต มาทีมดิ แหละ นี่เซียนครับ แล้วครับย้อนอีก2-3 สเตจ โอเคนี่ก็ใช้สูตรเดิมครับ วิ่งมุมครับ ป่ามาโอ้ยครับ อะไรประมาณนั้นครับ โอเค ข้างบนเหมือนเดิมครับ ป่าครับแต่มันจะมีด็อกเตอร์ครับ ก็คือมันจะเล่นระยะไกลมันไม่วิ่งมาเราครับ แต่เราก็รอจังหวะมันยืนนิ่งๆเราครับ โอเค นี่ก็จะเป็นบอสนะครับ ก็คือเนี่ยมันชื่อ โทรสกิครับ โอเค ภาพตารางแมมเบย์ครับ ตารางแมมเบย์ครับ ปาบเข้าไปครับปาบเข้าไปครับปาบเข้าไปครับ จบไวครับโอเค yes K จบแล้ว Mission complete แต่ยังไม่จบแค่นี้ครับ ถ้าเราเล่นได้ดีๆก็มันจะเป็น อะไรนะอะไรไม่ครับแต่มันผิดดีครับ เป็นแบบนี้ มันจะสามารถลงได้อีกรอบ ลงเจอร์เกอร์ หรือข่าวนั่นเองครับ clove อะไรมานะอ่านไม่ออกครับอันนี้เก่งกิจ เนี่ย เป็นที่ clove อะไรมานั้น โอเค ไปด้วยกันเลย ก็จะเป็นบอสที่กวนตีนมากเลยนะ มันจะชอบใช้ท่าไพ่เสียบแทงทะลุ อะไรประมาณ กวนตีนเก่งครับ